สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA ไปเป็นเพื่อนเราใน Line Official นะครับ ตอนนี้มีสมาชิก 122 คนแล้ว อยากให้ได้สัก 200 เดี๋ยวจะได้ลงแคมเปญอะไรใหม่ๆไป ทบทวนโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ ซื้อสินค้าไปมีของแถมไปให้ เป็นรางวัลไม่ใช่รางวัล เป็นสินค้าขอบคุณให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ มูลค่าอาจจะไม่เยอะนะฮะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในแต่ละเดือน ซื้อมีด1เล่มมีบริการรับฟรี1ครั้ง โดยที่ลูกค้าต้องส่งมีดเล่มนั้นกลับมา แล้วก็ส่งกลับไป ค่าส่งกลับมากลับไป ก็ประมาณสัก50 บาทนะครับ ค่าส่งกลับมากลับไป50 บาท ลูกค้าส่งมาเองไอ้50 บาทที่โอนมาให้ผมมาคือผมรับมีดได้เสร็จแล้วผมจะส่งกลับไปให้เท่านั้นเองหรือลูกค้าอยากจะส่งมีดมารับนะครับ ซื้อที่ไหนมาก็ได้ส่งให้ครูรับหน่อย ผมคิดเล่มละ50 บาทนะครับ คุณภาพเหล็กตั้งแต่ล่างจนถึง AUS 8 ถ้าเป็น VG10 ผมจะคิดเล่มละ100 เท่านั้นเองค่าส่งกลับก็50 บาทนะสนใจก็ทักมาคุยกันได้ แล้วก็มีเพื่อนใน Facebook เข้าไปเป็นเพื่อนเราในนั้นก็ได้นะครับ tec40store ใช้ชื่อนี้แหละ เข้าไปเลย Facebook YouTube ก็เข้าไปดูงานในนั้นได้นะครับ ก็จะมีรายการใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ คิดอะไรได้ก็ไม่รู้ใส่เข้าไป <laughs> ใส่เข้าไปนะครับทำรายการเรื่อยๆ มันจะได้มีการ refresh เกิดขึ้นคำถามเพื่อนๆเพื่อนๆเขาถามมาว่า พี่มี buck รุ่นที่มันเป็น flip ไหม ผมก็ถามว่านายอยากได้ flip เหรอหรือยังไง ก็อยากได้มีดที่มันเป็น flip แต่ก็ไม่รู้ยังไงรู้จักแต่ buck โอเค งั้นเรามาว่ากันที่ buck ที่มี flip ก่อนแล้วกันนะครับ เอาตัวแรกเริ่มเดิมทีเลยที่มันมี flip เล็กๆมานะครับเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ นี่แว็บนี่คือ Buck Vantage นะครับ Buck Vantage Force Buck Vantage Force รหัสของมันก็ 0845 BKXB รุ่นนี้มันจะมีใบเรียบด้วยกับใบกึ่งหยักนะครับ ที่เราสนใจคือระบบเปิด ระบบล็อก liner lock ระบบเปิดที่มันเป็น flip flip คืออย่างนี้ นี่เขาเรียกว่า flip flip เปิด flipper ว้าอย่างนี้นะครับ นี่คือ flip ช่วยให้มันเปิดได้ไวขึ้นเพราะมันมีแรงเหวี่ยงไง มันมีแรงเหวี่ยงเนี่ย มันมี torque นะครับ torque เท่ากับ F ส่วน R torque เท่ากับ F คูณ R นี่ torque นะฮะโอเคไหมหรือจะเปิดด้วย stud ก็ได้ เปิดได้ 2 วิธี buck รุ่นนี้ นี่คือรุ่น original แรกเริ่มเดิมทีที่เขาผลิตกันมาเลย พอผลิตเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเริ่มขายเริ่มขายเริ่มขายไอ้ชาวบ้านก็เริ่มมีกันหมดแล้ว แม่งก็ออกรุ่นใหม่ดิ Flip ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะ flip เล็กๆเป็นมีดที่ขายดีมากเลยนะครับเนื่องด้วยมันหน้าตาดีแหละแล้วโมเดลนี้ก็ยังคงขายอยู่มาตั้งนานแล้วนะครับอาจจะมีปรับเปลี่ยนรูปมาใหม่ไงแต่ก่อนมันเป็น Buck Vantage Buck Vantage Last ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Buck Vantage Force นี่ Force ก็จะมีหงอนๆตรงนี้ขึ้นมานิดนึงให้มันเสริมความดุดันหน่อยก็ออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ดีไหมพี่ดีขายดี อีกรุ่นนะพี่ เขาเรียกรุ่น Sprint รุ่น Sprint นี่ก็เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี่นะไม่นานนี่ก็ต้องมี 3-4 ปีอ่ะจำไม่ได้แล้วแต่ออกมาหลายนี่นะครับ พัฒนา Sprint ขึ้นมา Sprint คืออะไร flip ตัวใหญ่ขึ้นเห็นไหม เนี่ยถ้านายอยากได้ flip ตัวใหญ่แล้วเปิดได้ไวกว่าเมื่อกี้ ต้องมาลงที่ Sprint นะครับ Sprint เนี่ย flip มันใหญ่พอ flip ใหญ่มันสร้างแรงเหวี่ยงได้ง่ายเท่านั้นเองเนี่ยสะบัดนิดเดียวฮะสะบัดแวบ แค่นั้นนะมีดพวกนี้ซื้อไปเล่นๆแบบนี้แหละเขาไม่ได้ซื้อไปทำอะไรเยอะแยะหรอกแต่ว่าเขาไม่มี hole stud เลยมาตัดออกคือเขาต้องการให้มันเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็น pure flip ไปเลยอ่ะเปิดแบบอย่างเงี้ยสะบัดได้นะครับหรือคุณจะ ใช้แรงดึงมาแบบนี้ก็ได้นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับในพื้นที่แคบในต้องการเปิดในที่แคบนี่ แต่ถ้าแบบเปิดไปข้างหน้าก็เหวี่ยงไปข้างหน้าอย่างนี้ง่ายๆเบาๆ ไม่มีปัญหานะฮะ พี่เปิดเหวี่ยงแป๊ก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 แบบพี่เมื่อกี้มีดมันจะพังไหม พังเอา <laughs> แต่มึงต้องเหวี่ยงไปหมื่นไปแสนครั้งเลยนะแรงมันไม่ได้เยอะมากอ่ะเราไม่ได้เหวี่ยงอะไรให้มันแบบรุนแรงกันขนาดนั้นนะฮะ มันต้องใช้งานมาระยะหนึ่งเลยอ่ะคือมันคุ้มค่าของมันแล้วแหละนะครับเพราะการแรงเหวี่ยงมันจะมีแรงกระแทกกึกเกิดขึ้น แต่ขอโทษฮะ ถ้าคุณจะเหวี่ยงเล่นขนาดนั้นนะคุณคงมีมีดหลายเล่มไม่มีปัญหาหรอกเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ เดี๋ยวคุณก็ซื้ออีกไม่ต้องสนใจฮะไม่ต้องสนใจเราผ่านเวลามาเยอะแล้วเราให้ความสุขกับตัวเองบ้างนะครับบางทีซื้อรถมาคันนึงโอ้ยขับถนอมมากเลยอยากจะเก็บมันไว้จังเลย เป็นไงมึงขับไปสัก 2-3 เดือนมันบ้า ดึงหลังหักเลยวันแรกไม่เห็นเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อวันแรกมัน burn in อยู่ ขับไปเถอะรถมันมีให้ขับมีดมันมีไว้ให้ใช้ จริงไหม สังเกตไหมมันจะเป็นแบบนั้นน่ะ แต่กว่ามันจะพังกว่ามันจะพังโอ้โหคุณใช้มานานมากเลยคุณมีความรู้ว่า คุณเข้าใจมาแล้วว่ามันคืออะไรประมาณนี้นะครับ เท่านั้นเองเพราะว่า flipper มันมีหน้าที่ทำงานแบบนี้ เท่านั้นเองครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาคือปัญหาของคนซื้อมีดนะครับ แล้วคนปัญหาของคนที่เขาเปิดร้านขายมีดผมบอกเลยนะไม่ค่อยมีใครอยากให้คุณไปสะบัดมีดที่ร้านเขาสักเท่าไหร่หรอกนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปซื้อเขาหรืออะไรไปเล่นๆน่ะ เหมือนคุณเหมือนกันคุณก็ไม่ชอบจริงไหม คุณก็ไม่ชอบ แบบเขาไม่เล่นเลยเหมือนคุณไปจะซื้อรถสักคันคุณไปลองขับที่สนามรถแม่ง10รุ่นเลยเบิ้ลที่ผายมันเลยขับ BM มันเลยที่สนามแล้วมึงก็ไม่ได้ซื้อมันเสียเวลากันทั้งคู่นะครับทำให้รถก็เสื่อมสภาพด้วยนะครับแล้วมันก็จะมองหน้ากันไม่ติด เท่านั้นเองนะครับถ้าอยากเล่นก็ซื้อไปเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับแต่อย่าไปเล่นกับพวกร้านที่ร้านมีดเขาคงไม่ชอบ ผมชอบไหมผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับแต่ถามว่าผมสาธิตให้ดูไหมผมก็พอทำได้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นแบบเป็นเรื่องเป็นราวจนแม่งพังจนขนาดนั้นไม่ใช่ แค่ทำให้ดูว่ามันทำได้อย่างนี้เท่านั้นเองถ้าเพื่อนอยากจะสนใจจะซื้อไปเล่นก็ลองไปเล่นดู เท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหาการสะบัดเปิดสามครั้งสองครั้งเนี่ยมีดมันไม่ได้พังไม่ได้ล่มสลายกันขนาดนั้นนะครับถ้าเราพบว่าการเปิดมีดแบบพับ 2-3 ครั้งแล้วแม่งพังสลักแตกไปเลยเนี่ยอย่าไปซื้อยี่ห้อนั้นนะแสดงว่าแม่งห่วยจริงแต่จากประสบการณ์ขายของผมเนี่ยผมพบว่ามีดพวกนี้ไม่ว่าคุณจะซื้อระบบ flip ระบบไลระบบ hold stud thumb stud axis ระบบอะไรก็ได้ผมพบแล้วว่ามีดพวกนี้ มันไม่เคยพังจากการสะบัดเปิดแต่มันจะหาย <laughs> คุณไปกลัวผิดเรื่องแล้ว มันจะลืมไว้ที่ไหนไม่รู้มันจะถูกดันตกตรงไหนไม่ทราบไม่ว่ารุ่นแบบไหนราคาเท่าไหร่ เมื่อไหร่ที่พกออกจากบ้านให้ระวังหาย หายแน่มึงถ้าซื้อมาเล่มหลายตังกรุณาดูด้วย เข้าห้องน้ำขอโทษฮะไปนั่งขี้นั่งเยี่ยวถกกางเกงลงฮะฟับ บางทีนะมันไปดันมีดออกแล้วมันไปตกอยู่หลังอยู่ตรงหลังตูดมึงอะแล้วมึงก็ไม่ได้สังเกตแล้วมันก็หาย จริงไหม จริงมันมีหลายสาเหตุเลยนะหรือแม้กระทั่งคุณเข้าไปนั่งอยู่ในรถยนต์น่ะคุณขับรถอยู่ใช่ไหมครับ มันเหน็บอยู่ตรงนี้คุณสาย safety belt กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันเกี่ยวมีดลงมาตกอยู่ข้างล่างเนี่ย ใช่ไหมฮะ คุณไปกลัวตรงนั้นดีกว่าครับคุณไม่ต้องกลัวหรอกโอ้โหที่มันจะพังนี่มันไม่พังหรอก กลัวมันหายและไอ้พวกนี้นะแม่งชอบจะแหกคุกไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวแม่งก็หาย <laughs> ไม่หายเพื่อนก็มาเอาไปมาขอยืมขอลองพกดูแล้วมันก็ลืมคืนแล้วเราก็ลืมไปหายอีกแล้ว โอเคไหม เด็กๆซื้อไป เด็กๆคนไหนบ้านพอมีตังค์หน่อยพี่อยากได้ระบบฟลิปลื่นๆซื้อไปไปพกเล่นในโรงเรียนอาจารย์เห็นอาจารย์เขาก็ เอาไปหายให้มึงอีกใช่ไหมขับรถมอเตอร์ไซค์ขับมาดีๆขับมาของกูบึ้ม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 ขับมาเข้าด่านไปตำรวจเจอเขาเป็นห่วงเขาเก็บให้มึงหายอีกแล้ว กูยังไม่เห็นตรงไหน flip มันจะพังเลยนะ <laughs> ที่เล่ามาเนี่ย วันๆเนี่ยจะผ่านเวลาไปเนี่ย flip ไม่พังหรอกไม่ต้องห่วงมันไม่พังหรอกคุณเล่นขนาดนั้นมันไม่พังแรงเหวี่ยงมันมีแค่นี้เองแรงเหวี่ยงมันน้อยมากนะครับแรงเหวี่ยงมันน้อยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หายระวังหายดีกว่าระวังอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะหายตามที่ผมบอกนี่แหละอ่ะนี่คือ flip ที่ผมว่ามันดีที่สุดของ BUCK แล้วก็คือรุ่น Sprint แต่แล้วแต่คุณชอบไม่ชอบนะครับแล้วแต่ถ้าคุณจะชอบเฮ้ยให้มันมี texture ด้วยมีโลหะด้วยตัวนี้เบากว่าตัวนี้ด้วยนะเพราะตัวนี้มันมีประกับข้างในตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่าตัวนี้ตัวนี้คือเอาหลายๆอย่างออกไปทำให้ราคามันถูกลง Made in USA วัสดุใบมีดเดียวกันระบบล็อกเหมือนกันน้ำหนักเบากว่ามีตังเหลือไปกินแอลกอฮอล์อีกเยอะเลยสวัสดีครับ